พบกับเมนูหมูหัน หอยนางรม หนังมันกรอบแบบ
ก็กระจกอะ
ถ้าใครเคยกินกระจกนะมันจะกรอบประมาณนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อ
เพราะว่าเราสั่งมาเป็นเมนูเป็นเมนู
<laughs> พบกับเมนูหมูหัน ไม่ใช่หมู
แกล้งตัวเอง
<laughs> โอ้โห
number one นะ คือเข้าปีเสือมาเราเล่นแต่ของใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวค่อยๆเบาลง
ค่อยๆลงอะ <laughs> กินหมูหันรับปีเสือค่ะ เพราะทุกอย่างตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีจะได้กลายเป็นเรื่องหมูหมูทำอะไรก็ง่ายหมด
ใช่
อยู่ดีก็เข้าหลักเออคิดมาได้เก่งไหม
คิดมาได้ เปิดเลย โอ
โอ้ย
้ ย
แล้วก็
อะไร
<laughs> มันเป็นโปรโมชั่นที่แถมหอยนางรม
ใช่
มาตั้งห้าตัวเนี่ย
หอยนางรมญี่ปุ่น ไป
นี่
อันนี้ก็คือหอยนางรม
ตัวใหญ่และกลิ่นหอยนางรมแบบกะอุ้งกะอาดกุ ขะคุ้งขึ้นมาเลย เมนูนี้เป็นเมนูที่น้องฟ้าเป็นคนริเริ่มให้อยากกินนะคะ พี่จะกินอะไรอ่ะคลิปปีใหม่พอนึกว่าปีหมูลองกินหมูหันไหมหนูก็เลย
อ๋อ
search นักสัตว์ดู บอกว่าเอ้ยปีนี้ปีเสือ เอองั้นกินเสือหัน
<laughs>
โหขอบคุณการทำช่องนะคะ ได้ทำให้เราลองอะไรใหม่ๆเยอะไปหมด
ใช่
ตอนนี้คืองงแปดสิบเก้าด้านนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี ลองจิ้มไหม
ใช่ ลองจิ้มเลย ไม่ใช่ ลองจิ้มเลย อุ้ยกรอบ
อันนี้คือมีดที่แม่ป๋าให้มา
เบเบ้จับได้ปะ
<laughs> เขาผ่ากลาง
ผ่ากลางเขาจะตัดเป็นแผ่นแผ่นแผ่น
โอเค โอเค หนูไม่เคยกินอ่ะ โอ้ คิดเลย มันต้องใช้แรงเยอะขนาดนี้ ประมาณนี้
อืม
<laughs> หยิบเลยจ้อง โอ้ยเนื้อเขานุ่มนะข้างในข้างนอกกรอบข้างในแบบนุ่มยังจุยซี่อยู่เลยมีน้ำอยู่เลยอะ
โอ้ย
จิ้มอะไรก่อนนะผู้เชี่ยวชาญ
น้ำจิ้มดำ
อ่า เอาแล้ว
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง อือหือ โอ้โห
ได้นะคะได้นะ
เขาจะกรอบอร่อยประมาณนี้เลยนะ
อืม อืม เยี่ยมเลย
อร่อยเลยนะ
เรากินแผ่นแป้งอ่ะ กินแผ่นละลาย
หนึ่งสอง
อืม
<laughs>
ลองนี้นะ
อืม อือหือ
อือหือ
กินกับสาหร่ายยังอร่อยเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากอืมขอบขอบนี่ต้องแซ่บไหมเลย
ไหน
อืม
หืม
แต่มันจะเผ็ดๆนะหนูเลยชอบเผ็ดเปรี้ยวแบบกลางดี
อืม ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีนะ
อืม
โหยอร่อยมากเลย
ลองจิ้มรวมไหม
ได้
อืมอืมเยอะๆ
ดีเหรอ
อืมมันเปรี้ยวเผ็ดหวานไม่เลี่ยนเยี่ยม
อืม โอ้โหดีเลยนะเนี่ยหนังมันกรอบแบบ
ก่อนกระจกแหละ
อืมอืมใช่ ถ้าใครเคยกินกระจกนะมันจะกรอบประมาณนี้เลย <laughs> ถ้าหนูไปเปรียบเทียบกับกระจก อ๋อเหมือนกระจกเลยนะ
รีบกินนี่ไหม
อืมเอาสิมา
มีตื่นเต้นพี่เวียตัวไหนจ๊ะ
ตัวนี้ก็ได้
ตัวใหญ่สุดเลยคุณโต้งเขา
ขอบคุณครับ
พี่ขอหนูขอเยอะหน่อย กบ
อืม
เผื่อมันคาว
อืม อันนี้คือ
หอมเจียว แซ่บเลย ไอ้ ตื่นเต้นน่ะ อันนี้แอบไปลวกหมี่ผักมานะคะเพราะว่าขาดแป้งไม่ได้
อืม
ไอ้ยัง
เอาไหม
หนึ่งสองสาม อืม
อืม อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คือมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันอ่ะ
ใช่แต่ไม่ชัดอะถ้าเหมือนที่กินในร้านยำทั่วไปจะกลิ่นชัดกว่านี้ที่เป็นตัวเล็กๆอะสำหรับหนูนะตอนนี้คือไม่มีกลิ่นอย่างนั้น
อืม อืมอร่อย จิ้มซีฟู้ดก็ดีด้วยนะ
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บมาก
โอ้ยังกรอบอยู่เลยเหรอ ทิ้งไปนานมาก อือหือ
อืม
อร่อยมาก
อยากกินอีกเลย
เอาไหม
เอา
โอ้โห
หุยลืมเปิดประตูแมว
เออไม่เป็นไรน้องก็อยู่ข้างนอกยังไม่ได้อาบน้ำ
เยอะไหม
ได้ครับประมาณนี้แหละ
เหี่ยวแล้วเร็วๆหนึ่งสองสาม
อือหือ
อืมอร่อยมาก
อืม
ลองกินหมูหันกับสาหร่ายแล้วก็ผักมีผักข้าน้อย
ไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ
ยังโดนหอยนางรมไม่นั่นอ่ะ
หอยนางรมดีมากเลยนะมัน
หนูใช่
นวล โอ้แล้วมีหอมเจียว
อยู่ทะเล
อืม ฮะ อะไร
มันเข้าไปบนพยายามพีก็เออเคี้ยวไม่ได้อือหือ นี่มันต้องอย่างนี้สำหรับหนู
อืม
พูดเลย ปลาเหลือตัวกินเนี่ย
หนูไม่เอา
ยกให้ ตึงสอง ข้างใต้น้องเขาเป็นยังไง อุ้ยกระดูกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไม่มีเนื้อ อร่อยมากเลยอะ
หืมลูกอ่อน
อือหือ เคยย่างนะ
เคยอีกแล้ว
ทำหาแดกอะ
อ๋อ ถ้ามาแรกอ่ะเคยมีเมนูไหนอร่อยไหมมีอันนึงปูดอง
มันก็อร่อยแต่ว่าทำไม่เป็นน่ะ
พวกเธอไม่ให้ทำไม่เป็นนะเรียกว่าไม่อยากเดินรอยตามใคร
สูตรของเราต้องอร่อยที่สุดนะ
เนื้อหมูนุ่มมาก
อืม
นุ่มมากๆ
แล้วตอนทำตอนนู้นคือกรอบเป็นส่วนๆไปอ่ะ
ไม่สุกด้วย
อืม
อุ้ย
แล้วเขาไม่ได้กรอบแบบนี้นะตอนที่ไปทำอ่ะ
อืม กรอบเป็นไง
ไม่ได้กรอบเป็นแบบเหมือนกระจกอย่างเงี้ยเออ
แข็ง เคยกินกระจกอ่ะ
เออก็เป็น รสชาติมันกระจก
อืมเนื้อมันนิ่มมากจริงอ่ะพอทานอะไรหน่อย
อืม
อือหือโคตรอร่อย
อือหือ
บ้านแบบมาเคยอัดรายการโทรทัศน์จากวิดีโอปะ
อืม
จริงเหรอไม่เคยเหรอ
อืม
น่าไม่เคย
นะ
อืมทำได้เป็นละครเรื่องนึงแล้วญาติหนูเมียเขาไม่ว่างเมื่อก่อนมันยังไม่มีดูย้อนใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยคืนนี้แบบว่ามีเครื่องวิดีโออันหนึ่งใช่ไหมกดปุ๊บแล้วคือก็อัดได้เลยอัดลงแผ่นได้เลยอัดทับ
อื
อืม หนูไม่รู้ว่ามันคือมันผิดกฎหมายหรือไม่หรืออะไรไม่รู้แต่คือแม่เขาทำได้อาจจากรายการโทรทัศน์
ถ้าอัดเอาไว้ดูแล้วหลังน่าจะไม่เป็นไรอะ
อืมไม่ขาย
แต่บ้านเบบีไม่มี
จริงเหรอ
อืมแต่ก็งงๆนะ
ทำไม
ว่าแบบไอ้พวกอัดย้อนหลังมันทำกันยังไงคือยังไม่รู้เลย
เนี่ยหนูก็ไม่รู้แม่เหมือนกันนะแม่เขาทำ หมูนุ่มกว่าที่คิดเนื้อหมูอ่ะตอนแรกหมูจินตนาการแล้วมันแบบอาจจะแข็งเพราะว่าข้างนอกมันกรอบเขาทำยังไงข้างในนิ่มมากข้างนอกแข็งปิ๊ก
ใช่เบบียังงงว่าเขาทำยังไง
อืม อีกเรื่องนึงที่พีคของหนูตอนกลับไปช่วงใหม่ช่วงหลังอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านด้วยเพราะว่าโควิดด้วยก่อนอันนี้ก็กลับแต่ก็แบบปีละไม่กี่ครั้งอะไรเงี้ยกลับไปเจอหลานเจอหนูก็
อืม
พี่อุ่ม ไม่ใช่นัดนะนัดไงลืม เจอไม่ได้อยากมาไม่บ่อยเอง
นี่
นี่เป็นไงหายไปนานเจอหลานจำชื่อได้แบบไม่รู้ใครเหมือนกันแต่ก็เอาสักชื่อหนึ่งก็เลยเป็นชื่ออุ้ม
อ่ะ ยิงยิงมันก่อน
เออ
มันก็อารมณ์เหมือนแบบเราเจอเพื่อนอ่ะเอ้าไงเราเห็นหน้ามันไกลๆอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
จำได้เรียนด้วยกันมาเลย มันก็จะเดินเข้ามา สวยละสวยละสวยละใช่ละ
เข้ามาใกล้ละ
แล้วก็ไปไงไปไงสบายดีช่วงนี้ทำอะไรอยู่นู่นนี่นู่นเออจำกูได้ปะเนี่ย เหี้ยแล้วโอ้โหคำนี้มันแบบมันตอบยากเพราะลืมอ่ะไปไปขี้ลืมอ่ะ
ใช่บีบีลืมทุกอย่างลืมทุกอย่างลืมจริงๆลืมแบบโอ้
ขี้ลืม
my god ไม่เคยคิดว่าใครลืมอะไรได้ขนาดนี้คือป๊าป๊า
ใช่
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอคนขี้ลืมมันนี่นี่เจอจริง
แล้วพอเพื่อนมันถามอ่ะจำได้โอ้โหจังหวะที่บอกว่าจำได้พี่บีจะอาศัยจังหวะรอคนเรียกมันอ่ะพอมีคนเรียกมันปุ๊บเออเออโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะแล้วก็จะพูดชื่อมันไปให้มันแบบรู้ว่าแบบเออกูจำมึงได้นะแต่บางคนแม่งชอบถามเออกูชื่ออะไร
บีบีก็ซุยชื่อขึ้นมาตั้มนี่จำไม่ตั้มแล้วคนชอบเยอะมันเล่นมุก
ใช่ใช่
มึงจำมุกไม่ได้เหรอมัง
จำได้บอย จำได้ดิ
ไม่ใช่ ใช่เลยทุกคน เขาไม่อย่างนี้ อร่อยกว่าที่คิด
อืมคือหมูหันเนี่ยข้างนอกมันก็กระจกกรอบๆแข็งๆอย่างนั้น ไม่ใช่หมูหันอย่างนี้ <laughs> ส่วนเนื้อข้างในมันจะแบบจุยซี่มากนะ
อืมนุ่ม
มันจะแบบฉ่ำมากอ่ะ
ฝากทุกคนกดติดตามหรือกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
กดหัวใจด้วยนะถ้าชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ
อืม ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบาย